สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Camry สองพันยี่สิบ นะฮะ เปลี่ยนจอได้นะครับ ตัวนี้เป็นสิบ นิ้วนะครับ Camry ตัว สองพันยี่สิบสอง นะครับ โทษทีนะฮะ สิบ นิ้วนะครับ เปลี่ยนทั้งหน้ากากแบบนี้เลยนะครับผม ระบบจะมี แคนบัส มาให้นะครับ กล้องเดิมอะไรเดิมใช้ได้หมดนะฮะ พวงมาลัยเดิมได้นะครับ ตัวนี้เป็นสเปค แรม แปด ร้อยยี่สิบแปด นะครับ ซิม สี่จี Wi-Fi ห้าจี CarPlay นะครับ จอ qled นะฮะตัวนี้ จอ qled นะครับ YouTube Google Maps สั่งงานด้วยเสียงสมบูรณ์นะฮะ ทดสอบทดสอบ ตอบสนองไวนะครับ แรม แปด นะครับ ts10 Dual ซี พี ยู นะฮะ
เนสวีต้าลาเต้ผสมกาแฟ หอม อร่อย ลองใช้ได้ทุกเช้า
สุดยอดเลยนะครับตัวนี้ Google Map ได้นะฮะ Netflix ได้ Disney Hotstar ได้หมดนะครับ รุ่นนี้นะครับ Netflix ได้นะฮะ Google Map มาหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ แบ่งสองหน้าจอได้นะครับ แบ่งสองหน้าจอได้นะครับ เล่นได้ยาวๆเลยนะฮะตัวนี้นะครับ ระบบเสียง dsp นะครับ Camry ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ เปลี่ยนจอเป็น สิบ นิ้วได้นะครับ รุ่นนี้นะฮะ พร้อมชุดสายไฟควบคุมตรงรุ่นนะฮะ ไม่มีตัดต่อนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ครบเครื่องครับ YouTube Play Store Google Map โหลดแอป JOOX Spotify Look ที วี ออนไลน์ได้หมดนะฮะ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ
เอาชิงกันแหลกแล้วครับน้ำมนต์ โอ้โหรีบเกินไปแล้วแต่น้ำมนต์
โอเคนะครับ Kuruma นะครับ สวัสดีครับ